เฮ้ยไอ้น้อยน่ะมาด้วยเลยนะ
มาครับผม
อ๋อ
ขอโอกาสผมขอพิธี
ได้ไหม
ผมจะถวาย เครื่องสักการะบูชามุทิตาจิตก่อนหมู่คณะ นะ
อ้าว สาธุนะ นี่เอาละสาธุแล้ว
เดี๋ยวโอกาสครับผม
และ
วัดเขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ขอน้อมถวายเช็คหลวงปู่สมเด็จพระสังฆราชจำนวน สิบฉบับรวมเป็นเงินทั้งสิ้นห้าแสนห้าหมื่นสามพันบาทครับผมสาธุปู่
สาธุสาธุสาธุ ตั้งเป็นมูลนิธินะ
โอกาสผมของกับผม ภาษาครแล้วก็กับคณะศิษย์แล้วก็มีเช็คสองฉบับ
สองฉบับครับ
ฉบับหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งหมื่น
หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสาธุโอ้สาธุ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 
แต่ทั้งหน่อยวางเอาไว้
แต่เอาแล้วเอานี่แล้วนะครับนี่แล้วรับแล้วครับแล้วครับรับแล้วครับรับแล้วครับรับสองมือแล้วครับหนังนะครับไม่ได้รับแล้วครับไม่ได้ เอา ดีแล้วนะสาธุ เอาเปิดนิดหน่อย เออนานนานนานตาม ตามธรรมเนียมประเพณีที่ทำกันมาเอา โอ้ เอาอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ครับผมอันนี้เป็นถุงช้อนของแอดทำมาถวายร้อยห้าสิบชุด
อ๋อ ตรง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 ช้อนโอ้โห
แล้วก็บาทนี่ ผมกับผมแล้วก็ขาของครูบาตั้มลูกศิษย์หลวงปู่ท่อน
อ๋อนี่ หมดแล้วเนี่ย
แล้วก็มีถุงช้อนด้วยครับผม
เด้อที่ที่ที่ถอยมานะที่เนี่ยจันทครที่ให้มานะ
กับผม
เฉลี่ยหมูออกไป ใบใหญ่ๆเข้านั่นแหละ
บาทลูกใหญ่เห็นว่าไปทำน้ำมนต์
แต่ นี่โอ้ยลงมาเมื่อไหร่
มาวันนี้เลยครับผมมาเมื่อเช้าครับผม
เหรอ แล้วกลับวันนี้เหมือนกัน
ยังครับผม
อ๋ออย่างนะ
อันนี้ยาหอมที่สมเด็จใช้
เอาไปหมดเลยมาส่ง
อ๋อ
ยาหอมคุณประสิทธิ์ครับผม
พลประสิทธิ์นี่เอาละ มาเมื่อไหร่ ตอนนี้กันเถอะโอ้ลูกนี่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยปีนี้
เก้าสิบพอดีครับ
เอาปีก็ปีเดียวกันสิ
ครับผม
ปีปีขาน
ปีปีเถาะ
ปีทอก็ปีเดียวกันนะดิ
ครับผม
เดือนอะไรอ่ะ
เดือนหก
เดือนหก
พฤษภาผม
ฮะ
พฤษภาครับผม
อ้าวแกกับผมปีเดือนหนึ่ง
ครับผม
แกผมแล้วบวชปีไหน
ปีหนึ่งเจ็ดครับผม
บวชปีหนึ่งเจ็ดอ้าวไปอ่า อ่างั้นนะเป็นลูกศิษย์ผมแล้วงั้นนะ นะ ผมบวชปีเก้าสองเก้าหนึ่ง มามาโอสาธุ นี่นี่วัดไหนวัดไหน วัดไหนวัดไหน
วัดป่าถ้ำแกบครับผม
ทำทำแกบอยู่
จังหวัดเลยครับผม
อ๋ออ๋อเมืองเลยเมืองหลมนะฮะเอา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 โอ้สาธุสาธุเออมาพบ มาพบสหธรรมสหธรรมิก นะสหชาติ เออ เอาสหเอาละ ไม่เอาหา เอาสาธุ โอ้ แง่ แล้วเย็นนี้เย็นนี้ไป ไปปากเกร็ดหมดได้ไหมเนี่ย ไปนะ จันก็ไปนะ เมื่อย แล้วอ่ะงั้นก็ ให้อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่นำ เขาเขาจะให้ผมไปเหมือนกันผมบอก มันไม่ไหวนะ มันหลายวันติดต่อกันด้วยกัน นะหลายวันติดต่อกันแล้วเข่าก็ ไม่ดีก็แล้วมันก็ไม่ได้
อยากให้
ฮะ
ได้พักผ่อนเลยครับผม
นั่นน่ะสิ อ๋อ ฮะเอา
ครับครับเขาใหญ่เรากันนะ
กลับแล้วนะกลับโอ้ยสาธุเอา
สวย
นี่มา โอ้ ไอ้ไอ้น้อยเหรอเนี่ยเหรอโอ้ไม่เดียวกัน
นั่งลงกราบก่อน
กราบก่อนนั่งลงนั่งลง
ลงลงเออ
นั่งลงกราบก่อน
นั่งลงนั่ง เอากราบหนึ่งสองสามเอามาเป้าหัว ถุยถุยน้ำลายใส่ก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนมานี่ มานี่ก่อนเร็ว เออเร็วเร็ว
พนมมือดิ
วางดีบานมือดีดี บนมือสวยๆจะดิ้น
สาธุดิพนมมือ
ไป อัพมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วไป อ้าว เออ มันดังไปทั่วมันดังไปทั่วโลก <laughs> ไอ้ตัวนี้ <laughs> เอาสาธุอ้าวเพื่อนทานธรรมิก สาชาติ <laughs> ผมขอ อนุโมทนาสาธุการ ที่ท่านทั้งหลายได้มาถวายสักการะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติกันมา คือถวายมุทิตาจิต ตาม ขอได้รับความ ขอบไทยกับผมด้วยจากผมด้วยนะ แล้วก็ก็ยังไงยังไงก็ขอให้ไม่ประมาทนะขอให้หมู่เรา ได้เห็นหน้าเห็นตากันนานๆหน่อยนะ นานๆหน่อยนะนี่นี่ให้เห็นหน้ากันนานๆหน่อยองค์นี้ให้เห็นหน้านานๆหน่อยนะ เพราะว่าอะไรนะนี่อีกองค์หนึ่ง นะ ในองค์นะหลายองค์ให้เห็นหน้านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นี่นะ ท่านอาจารย์ตุธรรมนี่นะ ขอให้ อายุยืนมั่นขวัญยืนมีกำลังพลังแข็งแรงจะได้ นำหมู่ นำหมู่เรา ให้ได้แข็งแรงขึ้น นะนะให้แรงขึ้นตอนนี้มันรู้สึก มันลงลงมันปูปูปูเปียกกันไปนิดหนึ่ง นะ ให้แรงขึ้นนี่นี่กำลังกำลังอยู่ทางทิศตะวันตกแล้ว นะ นะ อ้าว ทิศตะวันออกใต้ ก็ไปซะแล้วนี่ <laughs> นี่ก็ยังอยู่นะยังอยู่อ้าวยังอยู่ที่เดิมนะ ยังไงก็ขอ นี่ งั้นก็ถ้าไม่มีไปนี่ก็ได้มีหลายไร่ ไม่ไม่เป็นไร <laughs> นั่นนั่นนั่น นี่นะหมู่พวกเรายังมีเยอะไม่เป็นไรและขอ ขอบใจและขออนุโมทนา ด้วยความนะ แล้วก็พบพบกันใหม่นะ ยังไม่ยังไม่จังนะนะต้องพบกันอีกนะ อ่า